เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวเปิดการอบรม หลักสูตรการเสริมสร้างวินัยการทำงานในสถานประกอบกิจการรุ่นที่หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการอบรมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet โดยมีนางนิตยาโพสุขผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นผู้กล่าวรายงานผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การอบรมดังกล่าวสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายแรงงานสร้างทัศนคติตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานสามารถบริหารจัดการค่าจ้าง ค่าตอบแทนและสวัสดิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับเปลี่ยนพฤติการในการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเข้าใจหลักความสมดุลระหว่างงาน เงินและความสุขในชีวิต และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข การอบรมดังกล่าวมีระยะเวลา ห้า วัน โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีนวรัตน์สารานียพงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ กองคุ้มครองแรงงานบรรยายในหัวข้อ สิทธิหน้าที่และกฎหมายแรงงานที่ควรรู้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกียรติศักดิ์รักษาสัตย์ อาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมความปลอดภัย มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ บรรยายในหัวข้อการสร้างจิตสำนึกเพื่อความปลอดภัยในการทำงาน นายอำนาจอัตตวรอนันต์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ กองสวัสดิการแรงงาน บรรยายในหัวข้อ บทบาทของคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ นายธวัชชัยแสงห้าว กรรมการผู้จัดการบริษัท อินทิเกรเทด เมเนจเมนต์ เซ็นเตอร์ จำกัด บรรยายในหัวข้อ การบริหารค่าจ้างค่าตอบแทนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นายศักดิ์ชัยดวงดุษฎี กรรมการผู้จัดการศูนย์ฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์ โกกิฟเวิลด์ บรรยายในหัวข้อ พฤติการอันพึงประสงค์ของคนทำงานยุคใหม่ และหลักการสมดุลระหว่างงานเงินและความสุขในชีวิต ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนเข้ารับการอบรมออนไลน์จำนวน แปดสิบเจ็ด คน จากสถานประกอบกิจการจำนวน หกสิบเจ็ด แห่ง ณ ห้องฝึกอบรมทรัพยากรแรงงานชั้น สิบสาม สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน